ว่ามึงบีบใส่ข่อยดอกแก้ว ว่าบีบบ่คืออย่าบีบแน่ บีบบ่คืออย่าบีบแน่ มากับไผมาสองคนนะ
และดึงหลังด้วย
ครับสวัสดีครับโอ้ย ลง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 ก่อนลงก่อน กันกันเถือกัน <coughs> มานี่มานี่ มานี่ บีบให้ฟัง ลาออกแล้วครับ โอ้ย โอ้คือมาคือมาคือ มาคือดอก บ่ผ่านบ่ผ่าน ต้องไปฝึกมาอีกหลาย
ฮะ
ใส่คาเหล่าคาเบียร์
ถ้าเราเขาเบี้ย
เอาแน่ว่าจะซื้อเบียร์มาเลี้ยง
โอ้วันนั้นก็มดตั้งหลาย
โอ้
โอ้
ยกระถากินอยู่ได้นี่มานั่งถ่านี่
โอ้ วันนั้นอ่อนแอกาแฟไป
โอ้ไข่ออนเอ
ไปดู
โอ้ ไม่มีดอกออนเอนะ
นั่นน่ะแต่ข่าวว่าไม่น้ำไม่อาบเลย
ไหนโอ้พูด น้ำอาบน้ำนอนยังดีนะ
ไม่คือพ่ออยู่แล้วแล้ว
เมื่อนั้นมันเมื่อนั้นไพ่ไพ่ม่อมเหล่าคนขับว่ะ แสดงว่าเขาอ่อนแห้งเมื่อนั้น ตาช้าง เจ้าเมาที่น้องมื่อนั้นนอ เมาที่น้องมื่อนั้น
โอ้ยเมาแล้ว
โอ้ ยนั่นสักกะคุย
ไม่ได้เมาได้นั่งนั่งเฝ้าบัง
อืมไปนั้นก็คุยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนะขับเลยบังมันว่า
เฮ้ยไม่ได้ครับนี่แหละนั่งเฝ้าบังเกือบตลอดทางเลยนะ
มีบอกจะเปลี่ยนขับด้วยนะ สรุปไม่ได้ขับ
เมาเมาเมาก่อน เอาที่ยักษ์หน่อยมาโคตรเอา ไอ้ว่าเขาว่าสิไห้เลย ฮะ ไห้แล้วนะ เขาว่าสิไห้บอก อยากไปมาให้สิไห้เลย
บ่ได้ห้องให้อยากกลับบ้านว่ะ
เออ ไปขึ้นรถได้ยิ้มตัวเท่าเลยบ่
แต่ข้าวว่าห้องให้อยากกลับบ้านบ่
จำฝาดเนี่ยเขาจำฝาดเนี่ย
น้ำมันบ่
ให้ถ่ายวิดีโอให้กัน
เมื่อบางทีเราก็ถ่ายกูส่งให้มึงโอ้พี่กลางไง พอมัน ปกติถ้าเขาถ่ายวีดีโอเขาเขาหันใส่ มันไปหันทางพี่
หันบ่หันบ่ไปยังหันอันหันมันกลับอยู่
มันมันมันสิเป็นภาพทางนี่ แบบมันสิเป็นภาพเอียง ท่านในการมาทุกท่าน ไอ้สามสิบไร่ตั้งเลยไม่ได้ไหน
ฮะ อันไหน โอ้บ่ได้ดอกบ่ได้ บ่ได้ โอ้อีกหลายแห่ง อีกครึ่ง มันมันต้องผ่านกฎเกณฑ์เขาก่อน คนเบิ่งหลาย คนเบิ่งหลาย
ปีสอง ปีสองปีบ่
ปีสองปี เห็นไปเรื่อย
แล้วแต่ยอดวิว
โอ้ขันคนเบิ่งหลายก็ได้หลาย โอ้ยเขาเดียวแต่นั่นที่นั่น
นี่ไงเจ็ตเป็กนี่ส่งคือ
ไปแก่พาเต้นเด้อข่อยเชี่ยวลง
ปาเต้นอะไร ปาเต้นนู่นมองใด
ฮะสเร
ปาเต้นมองใด
พาเต้นยัง
เอาละรถไฟเขาลงนี่อ่ะ
โอ้ลงเลย
มัน
ยังบ่แล้วเลยนี่ มองที่ไหนเยี่ยมเสียอยู่
ของจิ้วเกี่ยวหมดเลย จะได้มาถ่ายยูทูบ อืมก็สิได้จมอยู่ดอกมึงส่งแล้วมันยังดอก
ไหนนี่นะ นี่นะ
เอาละบลูก็มูก็จ้าละ
นี่แน่ขั้นนี้แหละลงไป
อืม จกสองรอบปะนี่
เนี่ยขั้นนี้ลงไปให้ลงเอาไปลองคัน ไหน นี่อ่ะวันที่สี่เนี่ย มึงไหน ง่ายอยู่ ลง โอ้มึงนี่นะ
เคยบีบแต่ธรรมดาไม่บีบแต่รถพวกบีบยังบ่ดังบ่ฮู้เรื่องพ่อแม่บ่ได้สเต็ปเลย
ได้ไงกันเลย ยากเลยเหรอ ไอ้อ่ะ
โอ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเขมรเลย สันก็อยากได้เมีย
ว่าแฮ่
ห่วย
มาเตะกระติกเขา มาเตะกระติกเขาเหนียว ทั้งลง
น้องเล็กประจำทีมงาน ไม่เล็กแล้วครับ
เอาให้กันไปไหนอยู่
คอยถ่ายลงเจ้าเจ้าได้เบิ่งอยู่ ขอเจ้าไปลงยูทูบเจ้าได้เบิ่งอยู่
เบิ่งแล้ว
โอ้ย
เปิดให้เมียเบิ่งอยู่
คนติดตามอยู่บ่โอ้ย
ติดตามมาเนาะกระดิ่งพ่อมาเนาะ หัวจะนะ นี่เขาที่ก็คือทำคือทำ
กัน จักมันให้วื้อวื้ออยู่วันนี้ จักอยากเพื่อนมันให้วื้อวื้ออยู่วันนี้
ไม่ได้มากก็เถอะ
อันยุ่งจักแน่สิจัก
เออ ถ้าจะคือบ่ได้มา
ยักไอ้ซีรถที่นั่น
ว้าย
ได้เกี่ยวบ่
ขั้นใดขั้นตูแอนะ
มันเอาไปใส่อีกบ่ เอาไปใส่แอร์อีกบ่
บ่เอามาเออ มาใหม่เออ
มันว่าเอ๊ะท่านนั่นเลยมันใส่แล้ว
ข้านักปูนอยู่ นี่มองอุโมงค์โคราชรวม
ดูแล้วดูแล้ว ดูแล้ว
อนุโมงค์กันนะ
เออดูแล้วเออดูแล้ว
นะบอกไป
อ๋อบอสีวันบ่เปียกบอบอญี่ปุ่นวะนี่ ก็บอกอะไรเออ ไม่ทราบว่าเราจะประเดิมกันอีกไหมครับ
นะ
ผมได้ข่าวว่าคุณนี่
ห้าวห้าว
ห้าวใช่ไหมครับ
ห้าว
คุณห้าวใช่ไหม
ไปจัดมาเลยวันนี้
คุณคุณเลือกห้าวหรือยังครับ คุณเลือกห้าวหรือยัง
เออไม่ยากหรอก วันที่มาก็รับ
เดี๋ยวรอว่างๆก่อนนะจ๊ะ
อืม เสียงแหบล่อเลยเลยนี่
อิเล็กโทนวะแม่นบอก วัด
ฮะ
อิเล็กโทนบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวขับเลยเดี๋ยวขับเลย รับลูกน้องปะ รับลูกน้องปะ
ครับ
กินกันได้ มาสร้างให้ของฝาก
บ่มี
โอ้ย
ตอนเขาอยู่พวกมาเนาะ ตามที่แหล่แล้วซัดแต่สี่โมงเย็น
ละ ฮะ
ตะกี้ตอนมันมาว่า ซัดแต่สี่โมงเย็นมาแล้ว
สองเฮดทะเลน
งานการยังไม่ทันเสร็จซัดก็พอเลย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอยู่บ้านอยู่
โมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์ เรียกตลอดเรียกตลอด คอยบุคอยเบียกเขายังมาเมาในเขาเด้
ขนาดก็เทสเปียกยังเมาก็เขาได้เนาะ
อืมใครเมาใครเมาพูดพูดพูดไหมใครเมา
โอ้โอ้เธอพี่พี่สองขวดพอแล้วนะผมจะอ้วกคุณแล้ว
เออนี่ อืมก็
ไปถึงไอ้กอบอกน้ำก็ไม่อาบปะโถ
ดูดูพูด ไม่ทราบว่า เราเราจะ <coughs> ประเดิมกันอีกเมื่อไหร่ครับ
ประเดิมเลยครับ
ไม่ใช่ว่าผมได้ข่าวว่าคุณนี่อ่อนแอมากเลยนะ
อ้าวโถไม่อ่อนแล้ว
เอ อ ได้ขับไหมตกลงวันนั้นได้ขับรถไปไหม
ครับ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 เนี่ย
ขับไหมขับไหม เอ้ยเดี๋ยว
นั่งครับตลอดทางเลย
เออนั่งขับตลอดทาง
นางปันครับเอา
ฝันใช่ไหมฝัน
ฝันฝัน
ฝัน ไม่ฝันได้ไงกี่ขวดสิบหกขวดหรือเท่าไหร่
เกือบสองลังสองลังได้มั้ง
เกือบ
เกือบอะ
เกือบถึง
กี่ลังเกือบถึงซองบ่
เพราะว่า
อืม
มันมันมี สี่
เบียร์ช่างต่างหากไอ้ลีโอบ่ได้เมื่อเกี่ยวเด้นี่
เออ
ก็ก็นับแต่ที่ที่กินกองตรงนั้นไง
ก็รถหนึ่งเกือบเต็มอ่ะ
นั่นไงรถเข็น <laughs> รถเข็นมันเลยที่ไม่ได้รถเข็นมันเลย
เกือบเต็มอ่ะ
ว่าว่าไป ว่าไปหกอันนี้หกทุ่มก่อน ฝาดไปตีหนึ่ง มีใครรู้พ่อคน
รับเด็กรถบอได้ไปหน่อยเดี๋ยวไปปัดฝุ่นให้ ฮะ รับเด็กรถบอ
ไม่มีแครอทไม่มีผักกาด แต่ยาระงับ